ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกทุกท่านนะครับโดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับ สำหรับวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับกับช่องเล็กๆของคนเลี้ยงหมูนะฮะ เป็นการพบปะประจำสัปดาห์นะครับวันนี้ก็ จะเป็นการมาตอบคำถามนะฮะ เกี่ยวกับความกังวลใจ ของใครหลายๆคนหลายๆท่านนะครับในการเลี้ยงหมูนะฮะ เกี่ยวกับแนวโน้มเรื่องราคานะ ว่ามีสัญญาณอะไรดีขึ้นบ้างในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เพราะหลายๆท่านหลายๆช่อง หลายๆกูรูนะฮะก็ ประมาณการกันว่าราคาหมูน่าจะ ทยอยขึ้นนะครับ นั่นมันก็เป็นเพียงแค่ข่าวนะฮะ เราก็ฟังไว้นะครับฟังหูไว้หู สิ่งหนึ่งที่เราจะทำได้ก็คือตอนนี้นะฮะ ใครที่กำลังท้อกำลังถอยก็ไปพิจารณาดูนะครับว่า สายป่านเรามียาวขนาดไหนเราเลี้ยงมานานหรือยังนะ ถ้าเราเลิกเลยก็หมายความว่าเราก็ขาดทุนไปเลยนะครับ แต่ถ้าเรายังสู้ต่อ มีหนทางมีแนวทางก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ เพราะเป็นเรื่องปกตินะครับธรรมชาติ ในการเลี้ยงหมูก็เป็นการลงทุนนะครับมันย่อมมีความเสี่ยงอยู่บ้างเป็นธรรมดานะครับ ผมก็ไม่ห่วงเท่าไหร่นะฮะสำหรับใครที่เลี้ยงมานานๆนะครับ ไม่ว่าจะ เลี้ยงแบบบ้านๆอย่างเราๆท่านๆนี่นะ เลี้ยงมานานๆมันก็พอได้ใช้นะฮะมันก็พอได้มีนะฮะ คือต้องจำไว้ว่าการเลี้ยงหมูนะครับ ขาดทุนไม่นาน กำไรไม่ทนนะครับ มันจะมีเป็นช่วงๆนะครับในช่วงรอบของมันมีขึ้นมีลงตามสภาวะการตลาดตามสภาวะความต้องการ ช่วงไหนที่ หมูล้นตลาด ราคาก็ย่อมถดถอยนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งฤดูกาล โดยเฉพาะช่วงเข้าพรรษาหน้าฝนนะครับ ก็จะเบาๆหน่อยนะฮะในเรื่องด้านราคานี่คือความจริงนะครับในการที่ เท่าที่ผมมีประสบการณ์นะครับ แต่ตอนนี้ผมอยากจะมาบอกว่า ช่วงนี้นะฮะ สัญญาณ มันเริ่มมีแล้วนะครับว่าหมูจะขึ้นนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเท่าที่มีประสบการณ์ เพราะอะไรครับเพราะว่าการที่ราคาหมูนั้น มันยืนหรือว่าทรงตัวเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ ก็ทรงตัวมาสองอาทิตย์นะครับสามอาทิตย์นะ คือตอนนี้มันลงสุด แล้วก็มาทรงตัว แล้วก็จะเริ่มขึ้นนะครับแต่ก็คงจะเป็นการทยอยนี่คือสัญญาณบ่งบอกว่าอนาคตนะครับ อนาคตนะฮะ ไม่ว่าจะอีกเดือนหรือสองเดือนเนี่ยมันต้องขึ้นแน่ๆนะครับก็เป็นเช่นนี้นะฮะเป็นเช่นนี้ตลอด คือขึ้นไปก็ พอจุดสูงสุดก็จะมีการ drop แล้วก็ค่อยทยอยลงทยอยลงนะฮะ ถ้าจะให้ผมเดานะช่วงนี้นะครับถ้าได้ขึ้นก็คงจะขึ้นเยอะนะฮะ เพราะว่าถ้าหมูได้ขาดตลาดแล้วเนี่ย ก็จะมีการกว้านซื้อกัน สัญญาณบ่งบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ลูกหมูเริ่มกระเตื้องขึ้นนะครับนะ หาซื้อลูกหมูก็ จะแพงขึ้นแล้วนะครับ นี่ก็คือสัญญาณอีกสัญญาณหนึ่งนะครับใจเย็นๆกันนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงหมูอยู่นะฮะ ทางที่ดีนะครับ สิ่งไหนที่ทำได้ในการลดต้นทุน ก็ประหยัดไว้ครับ มันไม่แน่นอนนะฮะ ท่านที่สอบถามเข้ามาผมก็จนใจนะครับจนใจ ตอบไม่ได้จริงๆนะฮะตอบไม่ได้จริงๆมันเป็นเพียงแค่คาดการณ์นะครับ คือก็ยังมีนะฮะบางท่านก็ถามมาว่ามันจะขึ้นหรือยังมันจะขึ้นหรือยัง ไม่มีกูรูคนไหนตอบได้หรอกครับ แม้แต่ทางสมาคมจะประกาศขึ้นแต่คนซื้อนะฮะ กับคนขายเนี่ย ถ้าไม่ไปในแนวทางเดียวกัน ก็ตกลงกันซื้อขายกันไม่ได้นะครับบางครั้งประกาศขึ้น อย่างสูงเลยแต่คนซื้อก็ซื้อต่ำเหลือเกินอันนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการตกลงกันนะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการประกาศของทางสมาคมนั้นมันเป็นเพียง ประกาศให้รู้ให้ทราบว่าความเคลื่อนไหวสถานการณ์หมูตอนนี้มันเป็นยังไงมันขาดตลาดหรือมันล้นตลาดนะครับส่วนการซื้อขายมันก็ขึ้นอยู่กับบุคคลสองคนก็คือผู้ซื้อและก็ผู้ขายนะครับ คือผมเป็นห่วงนะฮะ คนที่เข้ามาเลี้ยงใหม่ๆหรือกำลังศึกษาที่จะเลี้ยงเนี่ย เห็นประกาศออกมาราคาหมูสูงปรี๊ด ก็คิดอยากจะเลี้ยง ก็รีบลงทุน แต่พอเลี้ยงไปสักพักราคามันตก เท่าที่ผมมีประสบการณ์นะฮะ ผมก็อยากจะ แชร์นะฮะให้ใครที่กำลังจะเลี้ยงนะครับ ให้คิดดูดีๆก่อนนะ หมูนะมันขึ้นได้ไม่นานนะครับแต่ลงเนี่ยก็ อาจจะนานหน่อย นี่คือปัจจัยหลักนะ มันก็ขึ้นมาอยู่กับ คนเลี้ยงเยอะมันก็ราคาถูกไปธรรมดาเพราะว่าหมูมันเยอะนะครับ ช่วงนี้ผมเข้าใจว่าหลายๆท่านก็คงเลิกเลี้ยงไปแล้วล่ะนะ เลิกเลี้ยงไปก็หลายท่านนะครับโดยเฉพาะรายใหญ่ๆแบกรับต้นทุนไม่ไหวนะครับ โดยเฉพาะใครที่เลี้ยงตามกระแสเนี่ย เลี้ยงตามกระแส พอหมูถูก ก็ไม่เลี้ยง พอหมูแพงก็อยากจะหาหมูมาเลี้ยงอย่าลืมนะครับว่ากว่าจะได้หมูแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับ ช่วงที่มันแพงๆเนี่ย หาหมูมาเลี้ยงอย่างน้อยๆก็ สามสี่ เดือนนะครับ ในช่วงระยะเวลา สามสี่ เดือนนะบางทีนะครับ หมูมันอาจจะลง ก็จะขาดทุนได้นะครับ นี่คือปัญหาหนึ่งที่รายย่อยนะครับ ประสบกันนะครับ ถ้าจะว่าไปแล้วมันก็ ตำหนิไม่ได้นะครับเพราะว่ารายย่อยเนี่ยส่วนมากก็เป็นตาสีตาสาอย่างเราท่านๆนะครับ ทุนก็ไม่หนาเท่าไหร่ นะมีเงินอยู่ก้อนเดียวก็อยากจะลงทุนนะครับก็หาช่วงจังหวะพอลงทุนไปแล้วมันไม่ถูกช่วงไม่ถูกจังหวะก็ อย่างนั้นแหละครับนะก็ขาดทุนก็เจ๊งไปผมถึงบอกว่าถ้ายังไม่เลี้ยงยังไม่ได้เลี้ยงหมูเนี่ยควรที่จะศึกษาดีๆก่อนนะครับศึกษาตลาดที่สำคัญ หาที่ขายไว้ก่อนจะดีที่สุดนะครับหาที่ขายไว้ก่อนจะดีที่สุด คือดีลไว้กับเขียงหรือว่ากับโรงชำแหละ ก็ได้ที่ใกล้บ้านท่านนะครับ ที่ไว้ใจได้นะ หาพ่อค้าไว้ก่อนว่าง่ายๆ ครับแล้วก็เป็นพ่อค้าที่ เชื่อใจได้นะครับไม่ทิ้งลูกค้านั่นแหละคือ สิ่งแรก ที่คนที่อยากจะเข้ามาเลี้ยงใหม่ๆเนี่ยควรที่จะ คำนึงถึงนะครับส่วนปัญหาในการเลี้ยงหมูขุนหมูเทคนิคต่างๆโอ้เยอะแยะนะครับ ผู้มีประสบการณ์หลายท่านก็แนะนำนะฮะสืบค้นดูใน playlist ของก็ได้นะฮะในทางช่องก็มีนะก็เคยทำไว้ ดังนั้นแล้วก็มาเป็นกำลังแรงใจกันนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะฮะความเคลื่อนไหวข่าวข่าวที่ผ่านมาก็มีแนวโน้มในทางที่ดีแหละครับนะสรุปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับเอาไว้เจอกันในโอกาสต่อไปสำหรับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ